ยินดีค่ะ ใส่ได้เลย
แต่ลูกใหญ่สุดมันก็แค่นี้เองใช่ไหม
มันจะลูกประมาณเนี้ย
อืม
แล้วแบบไหนดีคะ
อันนี้ขายยังไงคะ
กระปุกใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ และเล็กยี่สิบ ถ้าเป็นชุดมะม่วงเบาห้าสิบค่ะ ได้ค่ะ ก็ อันนี้เบาขีดละสิบห้าบาทค่ะ เลือกได้เลย
ได้เยอะไหม
อันนี้ลูกใหญ่ก็จะ สามสี่ลูกอะค่ะ ลองชั่งดูก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ขีดหนึ่ง เอาอีกไหม
เอาสองขีด
แถม
มันหิ้วด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ พี่ไปเอาเม็ดออกเองนะ
ที่นี่ก็เย็นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ
เย็นเย็น
วันนี้อากาศเย็น
<laughs> อ๋อโอเค ผมก็ว่าที่นี่เย็นเย็น
วันนี้ค่ะอากาศ
อ๋อวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
วันดีวันดี
ปกติที่นี่ไม่ค่อยเย็นนะคะ ร้อน
ใช่ไหมฮะผมเห็นใครมันก็ดูเหมือนจะร้อนร้อนวันนี้มันเย็นยังเนี่ย
ร้อนร้อนค่ะ ใช่ หน้าร้อนนี่ร้อนมาก
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ ไม่เป็นไรผมเก็บ footage ไปเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึง
ได้ฮะ มะม่วงเบานี่มันแตกต่างกับมะม่วงธรรมดายังไงเหรอครับ
มะม่วงเบามันเป็นมะม่วงมะม่วงของทางใต้อะค่ะ
อืมมันจะลูกแค่นี้ไม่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 ไปกว่านี้ละ
มันจะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันจะเหลืองไหมเนี่ยคำถามที่ผมอยากรู้มากเลย
เหลืองแล้วมันก็ใช่แล้วมันก็จะแก่
เหลืองเหมือนกันนะ
อันนี้คืออันนี้คือมันอ่อนใช่ไหมแล้วพอพอนั้นมันก็จะแก่มันก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วมันก็จะเหลืองมันก็จะสุก
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับก็จะนิ่มๆเหมือนกันไหมครับ
ใช่ใช่แต่เขาไม่นิยมกินสุกนะคะ
อ๋อแต่เม็ดมันดูใหญ่เหมือนกันเนาะ
<clears throat> ใช่ค่ะใช่ถ้าถ้ามันแบบมันแก่นะ
ครับ
มันจะมีแต่เม็ดทั้งนั้นเลยมันไม่มีเนื้อ
ครับ อืม
อย่าล้างยาง
อันนี้ก็คือต้องล้างก่อน
ล้างยางนิดนึง
ครับอืม
ยางมันเยอะ
ครับ
ถ้าเอามาปลูกแบบ <clears throat> ถ้าเอามาปลูกแบบที่อื่นอ่ะ
ครับ
มันก็ปลูกได้แต่ว่ามันจะไม่อร่อยเหมือน
อืม
เหมือนที่ใต้
ได้ โหตักให้นะครับ
อ่าได้เลยค่ะ